ทำมาใช้เวลาทำนานแบบเกือบ2 ปีแล้ว ไม่ได้ร้องเพลงเก่งไม่ได้รู้เรื่องการทำเพลงเลย เฮ้ยมัน
เลยหน่อยไหมครับพี่ฮัลโหลฮัลโหลครับพี่
ตั้งแต่เช้า ก็คือหลับ
ฮัลโหล
เพราะว่ามันหมดแล้ว
มึง caring is sharing ของจริง แกะมาแล้ว
แกมาแล้วค่ะคอนเทนต์มาก
If you wanna be loved, just be yourself.
ไม่ต้องส่งเสียงไม่ต้องพูดคือมันไม่กูแล้วมันไม่ดีเกิดเช่นนี้ประเจียวประเจ้าก็ตายไม่ทันจะมาอุ๊ยกำลังซ้อมร้องเพลงกันอยู่เลยนะคะ เพื่อนๆคงจะเห็น MV ของไอตาแล้วใช่ไหมคะ
If you wanna be loved, just be yourself. แค่กับคนกันไปทำไม นี่มันตัวเรา มั่นใจในตัวเอง ไม่มีใครตั้งเกณฑ์ไม่ต้องไปสนว่าใครจะยังไง
คนดูบอกอ๋อยังปากไม่รู้ฉันเพิ่งเคยดูเธอคลิปแรกอะไรอย่างงี้ก็คือวันก่อนไอตาเพิ่งแบบ launch เพลงของไอตาไปนะคะมิวสิกวิดีโอเนาะก็อยากให้ไปดูกันกับเพลง Yourself นะคะที่ร้องกับน้อง CYANIDE นั่นเองนะคะจริงๆเนี่ยวันนี้เป็นวันที่ไอตากำลังจะไปถ่าย MV นั่นเองก็เลยแอบมี vlog แอบมีเบื้องหลังมาฝากนิดนึงแอบมาเมาส์กันหน่อยนะคะเพลงนี้จริงๆไอตาทำมาใช้เวลาทำนานแบบเกือบ2 ปีแล้วทำนานมากนานที่สุดเท่าที่ชีวิตเคยจะแบบปั้นคอนเทนต์อะไรมาเลยนะคะมันเริ่มมาจากวันหนึ่งไอตาก็คุยกับพี่เมย์ผู้ช่วยเนาะว่าอยากมีเพลงว่ะเพราะแบบเอ้ยอยากเป็นนักร้องหรอไม่ได้อยากเป็นนักร้องนะแต่แค่รู้สึกว่าอยากทำคอนเทนต์ที่แตกต่างออกไปแล้วเพลงมันน่าจะเป็นอะไรที่มันเหมือนแบบถ้าเพลงมันดีหรือว่าถ้าคนเขาชอบเนี่ยมันเป็นอะไรที่เขามาแบบ repeat ฟังได้ซ้ำๆเหมือนอย่างอะคอนเทนต์อะบางทีเราอาจจะดูซ้ำ2 ครั้ง3 ครั้งแต่บางทีเพลงมันวนซ้ำๆมาค่ะเหมือนเพลงเก่าๆบางที10 ปีที่แล้วเราก็ยังเราชอบเราก็ฟังวนอะไรเงี้ยแล้วถ้าเราใส่ message ดีๆใส่เนื้อหาดีๆเข้าไปมันก็จะทำให้คนแบบเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายมากขึ้นไม่ต้องรู้สึกว่าโดนบังคับที่จะมาฟังเนื้อหานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่านั่นแหละเป็นที่มาของการอยากจะทำเพลงทั้งๆที่ตาเป็นคนไม่ได้ร้องเพลงเก่งไม่ได้รู้เรื่องการทำเพลงเลยไม่ได้รู้เรื่องแบบ basic พื้นฐาน music อะไรเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงไอ้ตาก็แบบชิบหายแล้วกูเราก็ไม่ได้มี contact connection อะไรเลยแต่ทีเนี้ยไอตาติดตาม IG น้อง CYANIDE แล้วติดตามตั้งแต่เขาไปแบบประกวด The Rapper อะไรอย่างงี้แล้วว่าเออน้องคนนี้น่ารักว่ะแล้วเขาก็มีเพลงดังอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักเยอะมากก็เลยไป DM ไปหาเลย
บอกน้องไนท์สวัสดีค่ะพี่ชื่อไอตานะคะพี่เป็น beauty blogger พอดีว่าพี่ไอตาเนี่ยมีไอเดียแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบไม่แน่ใจว่าน้องไนท์จะสะดวกแล้วก็สนใจที่จะมาร่วมกันไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เล่าฟัง
เขาก็ตอบแล้วก็วันนั้นก็ได้โทรคุยกันเลยอะไรเงี้ยก็คุยคุยคุยอะไรเงี้ยน้องไนท์ก็แบบ ยินดีเลยที่จะมาร่วมแบบโอเคมากแล้วน้องก็รู้จักไอตาอยู่แล้วด้วยคือต่างคนต่างติดตามกันจ้า แล้วก็คุยกับไนท์แบบพี่ไอตาแบบไม่รู้เลยว่าการทำเพลงมันจะต้องเริ่มจากตรงไหนมันต้องยังไงหรอไนท์ช่วยแนะนำหน่อยเขาก็แบบแนะนำแบบว่าเนี่ยเหมือนพี่ไอตาเลยพี่ไอตาอยากทำเพลงอ่ะก็แค่ต้องหาโปรดิวเซอร์หาแบบทีมงานแต่ก็โชคดีพอไนท์เขามีประสบการณ์ใช่ไหมเขาก็แนะนำแบบทีมงานให้ได้หลังจากนั้นก็ได้ไปพูดคุยกับโปรดิวเซอร์ก็บอกพี่เขาว่าหนูเป็นคนชอบเพลงที่มันสนุกสนานชอบ beat หนักๆตึบๆอะไรอย่างนี้แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเนื้อเพลงมันจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ได้โปรดิวเซอร์ทำ beat มาแล้วก็น้องไนท์เนี่ยแหละเป็นศิลปินด้วยน้องไนท์ก็คือช่วยเขียนเนื้อเพลงคือเนื้อเพลงส่วนมากเป็นไนท์เขียนให้แต่ว่าเราก็บอกไนท์ว่าเราแบบเนื้อหาเราอะอยากให้คนอะรักตัวเองแล้วก็อยากให้คนรู้สึกว่าถ้าอะไรที่มันแบบเป็นคอมเมนต์ที่มันไม่ได้ควรค่าที่จะให้น้ำหนักเราก็อย่าไปฟังก็ช่างแม่งแล้วก็ให้รักตัวเองกูเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ให้รักในความเป็นเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไอตาเนี่ยมี hashtag be your best นั่นเองที่ไอตาแบบพูดแทบจะทุกในวิดีโอของไอตานะคะว่าแบบอยากให้ทุกคนอะเป็นตัวของตัวเองเนาะบางทีอะเราอะมีทางของตัวเองแต่เราอาจจะยังหาไม่เจอเราอาจจะยังไม่ได้มีความรู้สึกรักตัวเองไอตารู้สึกว่าการรักตัวเองอะมันเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆหรือว่าของบันไดขั้นต่อไปในชีวิตเพราะฉะนั้นก็เลยแบบอยากทำเพลงความหมายแบบเนี้ยแต่ด้วยความที่แบบความหมายมัน positive มากใช่ไหมเราก็แบบกลัวว่าเพลงมันจะเป็นแอ๊บแอ้เหมือนเพลงโฆษณา get ปะเหมือนเพลงที่แบบแบรนด์มาจ้างแล้วเป็นเพลงแอ๊บแอ้ใสๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบแต่ว่าบอกนายว่าเราอยากได้แบบที่มันดุด้วยให้มัน fierce กีด้วยเผื่อที่แบบมันอาจจะมีคำอะไรที่มันไม่ได้แบบสุภาพมากนะแต่ให้มันเข้าปากกับคนสมัยใหม่คนรุ่นใหม่เหมือนอย่างเวลาเราคุยกับเพื่อนเราก็อีดอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้นั่นเองใช้เวลาแบบในการแต่งแบบหลายวันอยู่เหมือนกันนานเลยนะคะแล้วก็มีการแบบอัดเสียงอัดแก้อัดเสียงอัดเพิ่มอัดใหม่มีการทำ beat แก้เพิ่มแก้นั่นแก้นี่กว่าจะได้ master เพลงใช้เวลานานมากอย่างที่บอกคือเกือบ2ปีเลยนะคะแล้วมันก็จับพลัดจับผลูเพลงเนี่ยมาเสร็จช่วงต้นปีพอดีแล้วก็มาได้แบบทีมในการทำมิวสิกวิดีโอ production เนี่ยช่วงนี้พอดีนะคะมันก็เลยออกมานะตอนนี้คนอาจจะรู้สึกว่าเยตาพอแหมมีกระแสมาทำเพลงใหญ่เลยนะไม่ใช่ทำมาตั้งนานแล้วนะคะไม่ว่าจะมีกระแสหรือไม่มีกระแสแต่ก็ทำค่ะแล้ววันนี้นะคะก็แบบพอมีเพลงนี้ปุ๊บเราก็มีทั้งท่อนเต้นท่อนร้องร้องแต่ก็พยายามมากโชคดีมากที่ได้แบบทีมช่วยไกด์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการเต้นด้วยมีการไปซ้อมเต้นเดี๋ยวยังไงไอตาพาไปดูเบื้องหลังที่ผ่านมาทั้งหมดเลยมันไม่ใช่มีแค่เบื้องหลังการถ่ายแต่มันมีการเตรียมตัวมากมายยิ่งมากกว่านั้นค่ะ ตอนนี้ตอนเย็นและไอตาก็เสร็จงานทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วก็ไอตามีนัดแต่งเนื้อร้องเพลงกับน้องไนซ์นั่นเองตอนนี้น้องไนซ์ก็มาพอดี เหมือนรู้ไอตาเดินมาเปิดรั้วบ้านแล้วเขามาถึงพอดีเป๊ะเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอน้องไนซ์กันค่ะ แต่ว่าอาจจะแอบให้ฟังเพลงแบบนี้นิดๆๆๆเดี๋ยวไปรอฟังตอนเพลงที่มันเสร็จเต็มๆแล้วกันค่ะ มาสวัสดีค่ะเข้ามาเลยเข้ามาเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พอดีไอตากำลังกินข้าวอุ้ยแอบถ่าย vlog นิดนึงนะ
ได้เลย
น้องไนซ์ค่ะ
หน้าสดมาก มาแบบชิล
มาเข้ามาเลย เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะ spend time แล้วก็แต่งเนื้อร้องกันนิดนึงเนาะ เพราะว่ายังไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนเดี๋ยวลองดูแล้วกันค่ะ
ๆตี 5ค่ะ
โอ้โอ้ยตาย <laughs> ต้องอยู่เช้าอีกคืนอีกเหรอไนท์
ลองท่าท่าท่าเราจะแบ่งใช่ไหมต้องเป็นโซท่าท่าท่าอย่างเงี้ยแบบว่าท่าท่าใช้คำแบบว่า
ให้ดูเป็นจังหวะมากขึ้น
ใช่ใช่แล้วก็
ไม่ได้
I'm free once more.
เชื่อคุณเนส2 3 4
คุณเนิร์สคุณเนิร์ส
5 2
แลบลิ้นด้วยแลบลิ้นยาวๆแอะยาวกว่านี้ค่ะน้องไนท์ เออ แล้วก็เอว แล้วก็เดินตบใช่
อุ้ย ว่าแล้วเดี๋ยวขอกินนิดนึงนะคะ เอามาฝากน้องไนท์ค่ะ
อุ้ยมันเลิศมากแม่
เพราะผิวพรรณจะได้สวยค่ะอ่ะเดี๋ยวขอให้แต่กิน1เม็ดก่อนนะจ๊ะ ทุกคนคะวันนี้ก็ซ้อมแบบเหนื่อยมากหนักมากแต่ว่าตั้งใจซ้อมมากนะคะเดี๋ยวยังไงไปดูวันจริงกันเลยดีกว่าอุ้ยเดี๋ยวเราต้อง fitting กันก่อนเนาะอุ้ยมีหลายแบบขั้นตอนมากๆโอเคไปดูวันถัดไปกันเลยค่ะ ทุกคนคะวันนี้ก็จะเป็นวัน fitting นะคะก็เอาเสื้อผ้าที่สไตลิสต์จัดให้เนี่ยมาลองใส่ว่าจะได้ลุคไหนเป็นยังไงแต่ว่าอุ้ยยังไม่ให้ดูทั้งหมดดีกว่าเดี๋ยวยังไงก็จะต้องไปเห็นใน MV อยู่แล้วนะคะแต่ลุคแรกของไอตาก็จะเป็นแบบอะไรประมาณนี้เบาๆเหมือนแบบ NPC ใน GTA อะที่มันแบบ เอวมันจะแบบ เป็นอันนี้ผู้กำกับของเราค่ะ แหมเหมือนเลยนะคะบอก
ไหนต้องเดินยังไงคะสอนน้องหน่อย
มันต้องเดินยังไง คือเอวมันจะบิด
ไป
เนี่ย นี่เป็นแอปแอร์สตาร์
เป็นคนคิ้ว
เป็นคนน่ารักค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องไนท์ค่ะ
โอ้ยแกงอะ
แต่ว่าอันเบาๆของพี่คือแบบเนี้ย ใช่ว่า
เหมือนคนเมาปะ เพิ่งกลับมาจากผับตอนตี 4อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
เปลี่ยนร่างค่ะ มีหลายร่างนะคะ รอติดตาม
คิดว่าชุดทางเราจะสู้ทางฮิวหวีเขาได้ไหม
เขาก็น่าจะเต็มเหมือนกันนะ แล้วเราก็สู้ได้อยู่แล้วโอ้ย มันอะไรขนาดนั้น เกิดปีมั่นสดสวรรค์ใจมั่นบอกเลย
เนาะ เป็น process ที่สนุกที่สุด <laughs> fitting อย่างนี้ค่ะหน้ากอง
หน้างาน fitting หน้างาน
เนี่ยนะคะก็จะเป็นขั้นตอนนะคะ ก่อนที่เราจะทำเพลงกันมีตั้งแต่แบบว่าแบบได้ beat มาแต่งเนื้อซ้อมร้องอะไรเงี้ยซ้อมเต้นจนถึง fitting เลยนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะได้ไปถ่ายมิวสิกวิดีโอกันแล้วค่ะ เป็นมิวสิกวิดีโอครั้งแรกตัวแรกของไอตาเลยนะคะ เกิดมาก็ไม่เคยได้เป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอเหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้หน้าตาดีไป cast งานอะไรได้ขนาดนั้นนะจ๊ะวันนี้ก็เลยอยากเล่น MV ก็ทำเพลงเองไปเลยสิคะตื่นเต้นมากๆ เดี๋ยววันนี้ก็จะต้องดูแลตัวเองแล้วก็พักผ่อนมากๆนะคะ หน้าผมผิวพรรณก็จะต้องแบบดูดีนะคะ เวลาออกกล้องก็จะได้สวยอะว่าแล้วก็แอบดูแลผิวนิดนึงด้วยนี่เลยฟิโลเน่พลัสจ้า นี่ตัวนี้ที่ตากินประจำนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้า เป็นชะนีกินฟิโลเน่ได้ด้วยหรอได้นะจ๊ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้ทำมาให้เฉพาะสาวสองเท่านั้นนะคะ แต่ว่าผู้หญิงทานได้ผู้ชายทานดีนะคะ เพราะว่าเขาใช้ฮอร์โมนสกัดจากธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ฮอร์โมนสังเคราะห์ และนอกจากนั้นเนี่ยสูตรใหม่ฟิโลเน่พลัสนะคะ เขาก็ยังมีสารสกัดเพิ่มเติม จากปกติเนี่ยสูตรเก่า มีโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง คอลลาเจนสกัดจากปลาทะเลน้ำลึก สารสกัดจาก horsetail กรดอัลฟาไลโปอิก ไลโคปีน วิตามินซี สังกะสี สารสกัดจากทับทิม เปลือกสนและเมล็ดองุ่น แล้วก็รุ่นใหม่ plus เนี่ยนะคะ เพิ่มมาอีกก็มีตังกุยแล้วก็ใบแปะก๊วยค่ะ ดูแลในเรื่องของสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย การไหลเวียนโลหิต แล้วก็ช่วยฟื้นฟูการทำงานของสมองทำงานได้ไม่ออง สวยแล้วห้ามอองนะคะ พรุ่งนี้จะต้องทำงานหนัก อยู่จะมาอองไม่ได้ เพราะฉะนั้นดิฉันก็จัดเลย ผู้หญิงเนี่ยทานวันละ1แคปซูลนะคะ อย่างดิฉันนะคะ น้องชนีน้อยหญิงสาวแอปแอนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นเกย์ก็ทานวันละ1แคปซูลหรือว่าวันเว้นวันก็ได้ แต่ถ้าเป็นน้องๆสาวสองนะคะ ทานวันละ 1-2 แคปซูลค่ะ ว่าแล้วก็จัด1 อยากจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยถึงแม้จะมีฮอร์โมนเพศหญิงนะแต่เขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทำให้ไม่บวมน้ำด้วยดูแลทั้งเรื่องฮอร์โมนสมดุลภายในผิวพรรณแล้วก็ ไม่อองด้วยค่ะอุ๊ยเธอฉันจะบอกว่าพรุ่งนี้เรามี guest ก็เจ้าของแบรนด์ฟิโลเน่ละมุนแน่ไปเลยยังไงล่ะแล้วทำไมฉันจะต้องพูดฟิโลเน่แล้วมันต่อด้วยละมุนแน่คือแบบเขาทำ branding มาดีเข้าใจป่ะพอมันฟิโลเน่ปุ๊บมันต้องละมุนแน่อะมันจะเป็นคำอื่นไม่ได้ก็ไปเจอเจ้าของแบรนด์เลยยังไงล่ะเดี๋ยวฉันจะพกไปบอกเขาว่าฉันก็กินของหล่อนนะ แบบเจอกันพรุ่งนี้วันถ่าย MV จ้า ทุกคนคะวันนี้วันถ่าย MV แล้วค่ะเย้กำลังแต่งหน้าสำหรับลุคแรกที่จะถ่ายกันนะคะตอนนี้ก็ให้ช่างปั้นหน้าลุคของเราเป็นยังไงคะสวยไหมคะวันนี้
ของเราจะสวยค่ะคุณพี่
โอเคเดี๋ยวขอแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหน้าเซตเราจะออกมาเป็นยังไง อะไรลูกหาบมาเยอะมาก
จ้างมาเชียร์เหรอคะ
นึกว่ามอไซค์กำลังบิด อยากให้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าเข้าได้นะคะ
ถ้าแบรนด์ไหนเข้าก็คือล้างโชว์ไปเลย
ล้างหน้าเหรอคะ
ล้างกี
เลยหน่อยไหมครับพี่
ฮัลโหล ฮัลโหลครับพี่
แล้ว
ฮัลโหล
เพราะว่ามาหมดแรงไงมาหมดแรง
หลับค่ะ หลับไปแล้วเมื่อกี้
ตอนนี้เราต้องพักเบรกในการแต่งหน้าเพื่ออะไรคะเพื่อไปไหว้ค่ะสำคัญมาก
พี่ฝนบอกพี่เมย์ไหว้แทนไหมพี่เมย์บอกว่าให้เขาไหว้เอง
ไปไหว้นี่ไม่ใช่ว่าเราไปไหว้เขานะเขามาไหว้เราค่ะเพราะเรามีสามตาขนาดนี้แล้ว
1 วันละ 10 ล้านวิว
พูดแล้วนะแม่
พูดแล้วแค่ 3 วันล้านวิวก็ดีใจแล้วฝากด้วยนะคะ MV ของ EYETA นะจ๊ะเพราะว่ารวมตัวแม่
สวัสดีค่ะดีใจมากค่ะที่ได้มาเป็นแบบหนึ่งใน นักแสดงของเพลง
Yourself
Yourself Myself Me and Myself Yourself Love You
ไปเนี่ยเรารับบทเป็นใคร
ก็รู้ค่ะเป็นกะหรี่ที่เป็นโจรโดนจับ
ใช่ค่ะ
งงมากข้อที่ 1เป็นกะหรี่เนี่ยถูกข้อที่ 2 ถูกกว่าคือเป็นโจรด้วย เดี๋ยวจะเริ่มแต่งหน้าตูนรู้สึกว่าตูนมาก่อนใครในแก๊งหวีแต่ว่าตูนไม่ได้แต่งหน้าอยู่คนเดียว <laughs> เริ่มเลยละกัน
ซีนแรกถ่ายแล้วเป็นไงบ้าง
รู้สึกบ้ามาก
บ้ามาก
ไม่แบบตอนนี้ง่วงไงแล้วต้องแบบบ้า
สวัสดีจ้า วันนี้มาเป็นอะไรพี่
วันนี้มาเป็นอันนี้ค่ะ ทนายสาวก็ต้องรอติดตามว่าเอ๊ะน้องทนายสาวมาทำอะไรนะคะ เรื่องราวเป็นอย่างไร ดูหน้าแล้วเหมือนเป็นนักโทษมากกว่าที่จะเป็นทนายนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะรับบทเป็นคนดีค่ะ
วันนี้รับบทเป็นทนายแบบโตแหลอย่างเงี้ยเป็นชมพูชมพูค่ะ เดี๋ยวรอดู
วันนี้เป็นลูกความที่ถูกกล่าวหาค่ะ เขาบอกว่าให้แต่งสีชมพูเบาๆเดี๋ยวมึงดูเลย
ความบาวอลเกอร์มันไม่มีหรอก
ไม่มีอยู่จริง
แล้วตอนนี้เราเจอเจ้าของเพลงแล้วนะคะ อาตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พี่เราทำอะไรอยู่
นู่นกำลังจะเข้าเซตแรกอยู่พี่
แรงมากไม่ยอมมารับแขกไม่ยอมมาไหว้เจ้าที่
แรงมากเอาเจ้าที่มาด้วยอ่ะนี่เจ้าที่เหรอพี่
เจ้าที่ค่ะเจ้าที่เลย
แต่มาถึงแล้ววันนี้รับบทอะไรยังไง
รับบทพยานสาวค่ะวันนี้นะคะ ก็จะมาในลุคแบบสุดๆอะไรอย่างนี้นะคะ ขอให้ปังๆนะคะ
ก็ไอตานะคะ บอกได้คำเดียวว่าเต้นแซ่บมากเดี๋ยวรอชมได้เลยค่ะสู้ๆนะคะไอตา
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นลุคแบบว่าผมไปจีน <laughs> วันนี้แต่งหน้าลุคธรรมชาติบางอ่อนค่ะ ให้แบบ แต่ว่ามีสีสันเล็กน้อยเพื่อให้มันดูมีความแบบ summer แบบนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
แปดพี่ แม่ชุดแม่งมิดชิดว่ะ
ก็ตามที่บีมาเลย
เอาแบบ
ไอตาบอกว่าโปเท่าไหร่โปมาได้เลย เราก็เลยจัด everyday look มาให้
everyday look ของ
everyday look
ค่ะเอาหน่อย
ทุกคนต้องรอฟังนะ แล้วก็เดี๋ยวเพลงมาปล่อยพร้อม Spotify จุกอะไรอย่างเงี้ยไหม
ใช่ปล่อยเลยแล้วก็ไอตาจะไปเล่นสดที่บิลบอร์ดที่ USA เลย
ที่สุด
จะไปขึ้นอยู่ตรง Times Square เลย
ขอให้ปังๆนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณแม่ที่สละเวลามาค่ะพิซซ่ามานี่
Hi
อันนี้กล้องบล็อกของนี้หุยคุณผมจะเป็นประมาณ
ฉันถามคำเดียวนะ
อ่ะ
หล่อนเอาที่8จุดมา หล่อนเหลือให้ฉันสักอันหนึ่งไหม ฉันขอได้ไหมเนี่ยมึง
ได้ค่ะ
กูจะล้วงตรงนี้แหละ
ล้วงเลยมึงล้วงเลย
ล้วง
เลย
มึง caring is sharing ของจริง เจ็บไหม
ไม่เจ็บดึงเลยค่ะอ่ะ
แกะมาแล้ว
แกะมาแล้วค่ะทำไมเป็น creator เจอกันมันต้องได้คอนเทนต์อะไร
ขอบคุณนะสำหรับที่8จุด
ยินดีค่ะไม่รบกวนแล้วเจอกันหน้าเซ็ตคอนเทนต์มาก
ส
วัสดีค่ะดีใจมากๆขอบคุณมากเลยนะที่แบบสละเวลามา
ก็คือเห็น story แล้วก็เริ่มด้วยลุคสามตาเลย
ใช่เทพสามตาหนึ่งไหว้ได้นะเดี๋ยวให้พรโอเคไม่รบกวนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันหน้าเซ็ตค่ะ เป็นไงแม่เข้าฉากกับหนู
สนุกมากเลยค่ะปังมากไม่คิดว่า acting น้องไอตาจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ยิ่งใหญ่คือเยอะนี่ลุคของแม่ค่ะแปลกตามากว้ายได้มากขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แวะมา
ดูเรียบร้อย
เป็นทนายวันนี้แต่งหน้าแต่งตัวเต็มมากแม่
ประมาณนึงแต่ว่าขนตาคืออะไรแม่เหล็ก
เฮ้ยปังอ่ะแบรนด์ไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ของเราแน่เลยคุณมากไอตาบิวตี้เฮ้ยคุณมาก
งงอะดิ
งงยังไงก็ขอบคุณแม่มากที่ทั้งใช้ขนตาทั้งสละเวลามาแต่งตัว
ต้องมาอยู่แล้วเพราะว่านานๆทีเราจะมาเจอท่านเทพสามตา
อ่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันก่อนค่ะ สักที ตอนนี้ก็กำลังแต่งลุคที่ 2 อยู่นะคะ ลุคนี้จะเป็นลุคที่เราจะมีในการเต้นด้วยนะคะ เพลงนี้เรามีเต้นด้วยใครที่ชอบเต้นดาว TikTok อะไรใดๆ เอาไปเต้นกันได้ไปทำ challenge กันได้นะจ๊ะ เอือดไหมไม่เอือดไม่เอือดตอนนี้แบบพลังงานเยอะมาก แล้วก็วันนี้ไม่อองด้วย เพราะว่าเรามีฟิโรเน่พลัสค่ะ เพราะว่าตัวนี้ อุ๊ยมีกองเชียร์เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่อองเพราะว่าเขาเป็นฮอร์โมนสกัดจากธรรมชาติไม่ใช่ฮอร์โมนสังเคราะห์นะคะ fresh ทั้งวัน โอเค ขอตัวไปถ่ายต่อนะคะ มันใช้ได้นะเนี่ย
ขอให้คนในที่นี้มีความสุขแล้วก็ขอให้เพลงนี้ต่ำๆล้านวิว มั่งหน่อยก็หมื่นล้านวิว อันดับหนึ่ง Happy birthday to you
มีของขวัญให้น้องค่ะ ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนทุกๆคนทุกๆคน
ขอบคุณค่ะ
ที่สละเวลาสละคิวมาให้ตาและไนท์นะ
เลิกก่อน
ลุคสุดท้ายของวันนี้ นี่นะคะก็เป็นเบื้องหลัง MV Yourself ของไอตากับ CYANIDE นะคะ เรียกว่าทีมงานเยอะมากแล้วก็ทุ่มทุนสร้างกันเต็มที่นะคะ ตั้งใจทำมากเลย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะไปดู MV กันนะคะ ตอนนี้ MV ออกแล้วเนาะลองเข้าไปดูการติชมกันได้นะคะ ชมได้ติ ก็ได้ เอ้าอยู่แล้วเผื่อว่ามีเพลง2ก็จะได้แบบดีขึ้นอะไรอย่างนี้สำหรับวันนี้ตาไปแล้วนะคะ ทุกคนเหนื่อยมากกลับบ้านนอน บ๊ายบาย #BeYourBest ไม่ต้องอยากดีอยากสวยอยากเด่นเหมือนใครหรอก แค่เป็นตัวเองให้ดีที่สุดก็พอแล้ว เย้
โอเคจ้า
จบ
If you wanna be loved, just be yourself แค่กับคนกัน
เดินข้างถนนอยู่ก็จะโดนต่อยเพราะว่าเดินไปจริง อ๋อย ป่ะเดี๋ยวเราไป fitting กันต่อจ้า